หรือเรียกสั้นว่าหนุ่มบางกะดีซอยสิบห้ากลางซอยนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือเพชรตาแมวสีสว่างนะครับ ตาจริงของแมวสีสว่างนะครับ ดูเอาเองครับ ชมภาพไปครับ พูดมากเจ็บคอครับ เดี๋ยวผมจะลงวีโอประกอบให้ดูนะครับว่าขยับได้ยังไงนะครับ ตำนานมีจริงครับ ตำนานประเทศไทยครับ ตำนานของจริงต้องที่บางกะดีซอยสิบห้าครับ วงนี้ครับ สิบล้านบวกนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ สิบล้านบวกนะครับ ขนาดผ่าศูนย์กลางนะครับ สิบสองมิลนะครับ ตาขยับได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ สนใจนะครับ ทักมาครับ